ต่อไปข้อที่ 10 หากนักเรียนมีความประสงค์จะเวียนเทียนเพื่อถวายเป็นพุทธบูชานะควรทำวันใด <laughs> อันนี้ตอบได้ไหมอ่ะแล้วใน5วันเนี่ยก็อุดมไปด้วยคำแบบวันแรมวันขึ้นอะไรไม่เคยจำได้เลยแต่อย่างน้อยที่สุดทุกคนอันนี้เขาถามเวียนเทียนนะไม่ตอบอันนี้ไหม รู้จักไหม15ค่ำเดือน12วันเพ็ญเดือน12เป็นยังไงน้ำนองเต็มตลิ่งอันนี้ไปลอยกระทงมันเกี่ยวอะไรอ่ะ อันนี้ไม่เห็นจะเป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนาเลยและอย่างน้อยเนี่ยทุกคนควรจะรู้ว่า แรม1ค่ำเดือน8เนี่ยคือวันเข้าพรรษา แรม8ค่ำเดือน6คือวันอัฐมีบูชา เนี่ยมีแค่2วันนี้ ที่เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับ วันสำคัญทางพุทธศาสนา เข้าใจปะ15ค่ำเดือน7มันไม่มีอันเนี้ยแรม8ค่ำเดือน8ไม่มีและ15ค่ำเดือน12ก็ไม่ใช่เพราะมันคือลอยกระทงไงเนี่ยเราต้องคิดแบบนี้ได้แล้วล่ะ นะแล้ววันที่เวียนเทียนเนี่ยทุกคนคือวันที่จะลงท้ายด้วยคำว่าบูชา วันไหนก็ตามที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่าบูชาวันนั้นนั้นมักจะไม่เวียนเทียนก็คือเข้าพรรษาออกพรรษาเข้าพรรษามีแต่แห่เทียนพรรษา ไม่มีเวียนเทียนและออกพรรษาก็ยิ่งไม่มีเข้าไปใหญ่เลย นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคำตอบจึงเป็นข้อที่1อัฐมีบูชาเนี่ยมันลงท้ายด้วยบูชาเพราะฉะนั้นตามหลักการเราต้องเวียนเทียนนะแต่เพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้เวียนถูกปะดังนั้นเนี่ยวันมาฆบูชา วิสาขบูชานะอาสาฬหบูชาพวกเนี้ยก็คือวันน่ะที่เราจะต้องเวียนเทียนนั่นเอง